ไล่ไล่ไล่ หมาตัวนี้มันมีปัญหาระบบขับถ่ายมันด้วย หมาเด็กนะครับ หมาจรจัด อ่ะ กินไหม ให้มันกินไปหน่อยหนึ่งแล้วไอ้นั่น ไส้อะไรนะ ให้มันกินไปหนึ่งอะไรละ อ่ะ อ่ะ ไม่กินมึงตายนะ อ้าว กูก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยแหละ อ้าว กินอันนั้นไปหน่อยหนึ่ง มันไม่สบาย หมามันป่วย เดินหนีเฉยเลย มันโดนกัดด้วยที่คอครับ เป็นหมาจรจัดแม่มันมาทิ้งไว้แล้วมันก็หนี เอ้า ดมแล้วไม่กิน 10 บาทเลยนะมึง เออ เอ้า มันโดนกัดตรงคอ ไล่ไล่ไล่ อ่ะ เอ้า หมามันป่วยไม่สบาย โดนกัดด้วย หมาจรจัดนะครับ แต่มันกินไอ้นั้นไปแล้วหน่อยหนึ่ง อะไรไส้ เขาไม่เรียกอะไรนะ แหนม แหนมย่าง กินไปแล้วหน่อยหนึ่ง เอ้า เอ้า ไล่ไล่ไล่ อ่ะ หนีซะงั้น หมามันป่วย โอ้โห กูอุตส่าห์เอามาให้มึงนะ มึงเดินหนีเฉยเลย เอา เอา มันไม่กินนะ มันป่วย เอา หมามันป่วยไม่รอดหรอก ดูก็รู้ <laughs> เมื่อวานนี้มันไม่กินอะไรเลย อ่ะ อ่ะ เอา ดมแล้วไม่กิน แล้วแต่เนาะ แล้วแต่เด้อ หมามันไม่สบาย